สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราอยากสั่งเสียหรือส่งต่ออะไรไว้ให้ลูกหลานคนรอบตัวบ้างครับ ผมคิดว่าคงไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่น่าจะเป็นมรดกแห่งความเชื่อ ที่จะนำให้คนรุ่นหลังเดินตามทางของพระเจ้า พี่น้องครับ ในบั้นปลายของดาวิดได้กล่าวถ้อยคำสุดท้ายไว้ ในพระธรรมสองซามูเอลที่ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงเจ็ด ดาวิดเริ่มต้นโดยเรียกตัวเองว่า ดาวิดบุตรเจสซี ชายผู้ได้รับการเจิมจากพระเจ้า และนักแต่งเพลงสดุดีผู้ไพเราะของอิสราเอล พระธรรมสองซามูเอลที่ยี่สิบสาม ข้อสองและสาม พระวิญญาณของพระยาเวห์ได้ตรัสทางข้าพเจ้า พระดำรัสของพระองค์อยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงกล่าว พระศิลาแห่งอิสราเอลตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อผู้หนึ่งปกครองมนุษย์โดยชอบธรรม คือปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้า ดาวิดเริ่มต้นด้วยการย้ำว่าสิ่งที่เขากล่าวไม่ใช่ความคิดของตัวเอง แต่เป็นถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้า ดาวิดกำลังสอนเราว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่แค่มีอำนาจ แต่ต้องปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้า โดยให้เหตุผลไว้ในข้อสี่ว่า การนำที่ชอบธรรมจะเหมือนแสงของดวงอาทิตย์ที่ให้ชีวิตให้โอกาสเริ่มต้นแก่ผู้คนนะครับ พระธรรมสองซามูเอลที่ยี่สิบสาม ข้อห้า พงศ์พันธุ์ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนั้นกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะพระองค์ทรงทำพันธสัญญานิรันดร์กับข้าพเจ้า อันเป็นระเบียบทุกอย่างและมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงให้ความรอดทุกด้านและความปรารถนาทุกอย่างของข้าพเจ้าสำฤทธิ์ผลหรือ ดาวิดกลับไปย้ำถึงสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขามั่นคง ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบของเขาเอง แต่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่แน่นอน ท้ายที่สุดในข้อหกและเจ็ด ดาวิดเตือนว่าคุณธรรมก็เหมือนหนามที่ถูกถอนและเผาทิ้ง นี่เป็นคำเตือนที่ชัดเจนนะครับว่าความชั่วไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่ยั่งยืนคือชีวิตที่ซื่อสัตย์และการยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าให้คุณค่ากับคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่าคนเก่งแต่ไม่เชื่อฟังนะครับ พระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ข้อเจ็ด ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วน ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว พี่น้องครับ วันนี้เราทิ้งอะไรไว้ให้ลูกหลานและคนรอบตัวบ้าง อย่าให้เราจบชีวิตลงเพียงความสำเร็จทางโลก ขอให้เราเลือกใช้ความสามารถและจัดเวลาเพื่อจะสร้างมรดกทางความเชื่อ สร้างทัศนคติที่เต็มไปด้วยความรักและการยำเกรงพระเจ้านะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์เป็นอย่างไรในวันนี้ พระองค์เป็นอย่างนั้นในวันนี้ และจะเป็นอย่างนั้นสืบสืบไปเป็นนิจ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเรา ที่หลายครั้งเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ขอพระเจ้าประทานหัวใจที่รักพระองค์ ยำเกรงพระองค์และซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เพื่อสิ่งเหล่านั้นจะถูกส่งต่อไปยังลูกหลานและคนรอบตัวเรา ที่เขาจะรักพระองค์ ยำเกรงและเชื่อฟังพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีทัศนคติที่ดีต่อพระองค์ และเราจะส่งต่อความเชื่อและทัศนคตินี้กับลูกหลานและคนที่อยู่รอบตัวเรา ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ